ชาวบ้านงิ้วใต้จังหวัดพะเยาจัดตั้งกลุ่มสร้างผลิตภัณฑ์เครื่องหิน จนทำให้มีรายได้เข้าสู่หมู่บ้านปีละจำนวนมาก และยังเป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดพะเยา แต่ถึงแม้จะสร้างรายได้มากเพียงใด ก็ยังขาดคนรุ่นใหม่ที่จะสืบสานภูมิปัญญาของชาวบ้านต่อไป นายมิ้น พะแดงโค หัวหน้ากลุ่มผลิตภัณฑ์เครื่องหินบ้านงิ้วใต้จังหวัดพะเยากล่าวว่า ปัจจุบันเด็กรุ่นใหม่มีความคิดแปลกใหม่ ต้องการเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ มากกว่าที่จะหันมาทำเครื่องหินโบราณ เคยมีเด็กเข้ามาเรียนแต่อยู่ได้แค่2วันก็ท้อถอยกลับไป เพราะเด็กสมัยนี้ไม่ชอบงานที่ต้องนั่งนานๆ และใช้สมาธิมากๆ จึงทำให้เครื่องหินในหมู่บ้านขาดคนสืบทอด ภูมิปัญญาชาวบ้านงิ้วใต้จังหวัดพะเยาได้เรียนรู้มาแต่สมัยบรรพบุรุษ จึงอยากถ่ายทอดให้แก่คนรุ่นหลังได้เรียนรู้สืบทอดต่อไป แต่กลับถูกมองข้ามจากเด็กรุ่นใหม่ ซึ่งอาจมองว่าล้าสมัย มองเป็นเรื่องน่าอายที่จะเรียนรู้ ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ต่อไปภูมิปัญญาชาวบ้านอาจลบเลือนจางหายไปในไม่ช้า ไร้สิ่งสืบทอดไว้แก่คนรุ่นหลัง